บ้าน บรรยากาศบ้านๆมาจ้ากินกาแฟกัน ท้ายที่เดียว อาหารเช้านะคะ เป็นบริการจากโฮมสเตย์ ที่พวกเรามาพัก เขาเตรียมมาให้มีข้าวต้ม ผลไม้แล้วก็เฉาก๊วย นะคะ ส่วนอันนี้ซื้อมาเอง <laughs> อันนั้นซื้อมาเองค่ะ แล้วก็กินบรรยากาศชิลๆบน หน้าบ้านที่เป็นแม่น้ำมาถ่ายตรงเทนี่สิ มุมหน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะคะ บ้านไทยๆ200 ปี น้ำเต้าหู้ซื้อตลาด ตรงหน้าบ้านก็มีตลาด ตลาดยามเช้าของขายจากชาวบ้าน นี่หันหน้าไปสิ นี่มาดามสุดสวยเป็นสปอนเซอร์ทุกงาน วันนี้ที่พักของเราก็มีแค่เป็นครอบครัวนะคะ6 ท่าน จาก ญี่ปุ่น ไทย3 คน 6 คนเป็น6 คนพอดีเลยนะคะ ป้าทันก็เปรียบเทียบให้ดูเลยนะคะว่าน้ำกลางคืนเต็มตลิ่งเลยนะคะ อันนี้ยามเช้านะคะ น้ำก็จะลงไปประมาณนี้ แล้วก็จะมีแม่ค้า พายเรือมาขายของนะคะ ผัดไทยหอยทอดอาหารตามสั่ง ยามเช้า
อยากกินผัดไทยถ้าไม่กินข้าวต้มไปแล้วเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ก็มาจอดไม่เห็นยังไม่ตื่น
เอ้ามารอบหนึ่งแล้วเหรอคะ
เรายังไม่ตื่นกัน <laughs> แม่ค้า
แต่เช้าเลยเหรอ
ลูกค้าตื่นสาย
8 โมงเหรอคะ
ออกมา8 โมง
ป้าทานก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ Thank you for watching ค่ะ ขอบคุณนะคะ